อยู่ใต้ฝนทำอะไรไม่ได้นอกจากนั่งเฉย เกิดเป็นคนอยู่ใต้ฝน โอ้ย ว่าง มันสุกแล้วเหรอวะ เออมันสุกแล้วเหรอ แป๊บเดียวเอง ยังไม่ได้ทำนู่นทำนี่แล้วแป๊บเดียววันศุกร์แล้ววันเวลาผ่านไปเร็วจริงๆว่าว่ะ เนี่ยเมื่อวานฝนตกวันนี้ฝนตกเมื่อวานซืนฝนตก เมื่อวานฝนตกวันนี้ฝนตกอีกละ เวลาผ่านไปเร็ว